ครับ สวัสดีครับ เช้า วันที่สิบเจ็ดนะครับ อากาศยามเช้านะครับ บรรยากาศยามเช้าเย็นสบายนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงอากาศ เย็นๆตอนเช้านะครับ ก็เลยพามาเบิ่งนะครับ โรงเก็บฟางนะครับ ครับ บรรยากาศตอนเช้า ครับ นี่คือโรงเก็บฟางนะครับ ที่ทาง ฟาร์มได้ เอาไว้จะเก็บฟางนะครับ ได้พันกว่าก้อนนะครับ ต้องเก็บฟางนะครับ ปีนี้ฟางถือฝนนะครับ ฟางถือฝน นะครับ อีก อันนึงนะครับก็คือเฮาบ่ต้อง อ่า เฮ็ดโรงเก็บฟางไว้กับ คอกงัวนะครับ เพราะว่ามันสิมีปัญหานะครับ ปัญหาตามมานะครับก็คือ หนึ่งนะครับ เฮ็ดให้ งัวอันตราย นะครับ สอง ก็มี งูเห่านะครับ งูเห่าเข้ามานี่ครับ ส้นนะครับ อันตรายเพราะว่าที่ผมได้เห็นมากอะ โอ้ถ้าซอยบ่ทันก็ถึงแก่ชีวิตนะครับ ซึ่งเฮาไปสร้างไว้กับฟางบางคน เพิ่นก็คิดว่าเออ คอกงัวกับโรงเก็บฟางนี่ เอาไว้นำกันคงสิบ่เป็นหยังมันง่าย แต่บ่ถูกนะครับ เพราะว่าปัญหาตามมาคืออันตรายนะครับ ข้อที่สามนะครับ ก็คือ ไฟนะครับ ถ้ามันลุก หรือว่ามีเชื้อเพลิงนะครับ ไหม้ฟางเฮาเนี่ยครับ มันก็สร้างมูลค่าเสียหายให้เฮานะครับ ทั้งฟางทั้งงัวนะครับ ทั้งงัวเฮาเอาออกมาทันนะครับสร้างไว้นะครับ แต่ก่อนผมสร้างไว้นำกันนะครับ เป็นคอกงัวนะครับ ผมก็เลย ย้ายนะครับย้ายคอกงัวไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เพื่อ อยากให้เขา บ่ให้เกิดอันตรายกับเขานะครับเพราะว่า บางเทื่อเฮาก็บ่ฮู้นะครับว่า สิ่งใดสิเข้ามาอยู่กับเขานำนะครับ มันก็สิเกิดปัญหา ตามมาหลายๆนะครับ ผมก็เลยมาฝากให้ เกษตรกรนะครับ ผู้อยากสร้างโรงเก็บฟางนะครับ ให้สร้าง ไว้อีกทีหนึ่งนะครับบ่ต้องเอาไว้กับคอกงัวนะครับ ถ้าเราเอาไว้กับคอกงัวนะครับ มันก็เฮ็ดให้เราเสียใจ นะครับเพราะว่าสิ่งที่เราสิเกิดขึ้นเราบ่ฮู้นะครับว่า อิหยังแน่สิเกิดขึ้นกับเรานะครับ สำหรับการ ทำโรงฟางกับคอกงัวอยู่ร่วมกันนะครับ บางคนก็ว่าโอ้กินง่ายนะครับเอาให้กินง่าย แต่แท้จริงแล้วนะครับมันบ่แม่นนะครับมันบ่ถูกนะครับ หลายอย่างนะครับนี่คือประสบการณ์นะครับมาบอกให้ พี่น้องชาวงัวเฮานะครับทุกคนทุกท่าน นะครับ เฮาเฮ็ดหยังเฮาก็ศึกษาไปนำนะครับซอยคิดซอยกันนะครับ จังได๋เฮาก็ถิ่มกันบ่ดอกชาวงัวเฮานี่ครับ ทั่วประเทศนะครับถิ่มกันบ่ได้มันก็เลี้ยงด้วยใจรัก นะครับบางคนก็ ว่างอยากมีสถานที่ปลูกหญ้า นี่ครับเออแปลงหญ้าก็สำคัญนะครับ แปลงหญ้าสำคัญมากๆเลยนะครับ บ่แม่นว่าเฮาสิ อ่าอัดฟางไว้อย่างเดียวซื้อฟางไว้อย่างเดียวบ่แม่นครับแปลงหญ้ายิ่งสำคัญเลยครับ อ่าแปลงหญ้าอ่าแพงโกลานะครับ ทั้งผมนะครับฟาร์มก็ อ่าปลูกไว้อยู่นะครับสิบกว่าไร่สิบห้า สิบหกไร่เนี่ยครับ อ่าตอนนี้ ก็เจริญเติบโตบ่ทันครับเพราะว่าช่วงอากาศเย็นนะครับ อากาศเย็นนี่สิเฮ็ดให้หญ้า บ่สามารถยืดได้นะครับเพราะว่ามันถึงน้ำหมอกตอนเช้านะครับถึงน้ำหมอกตอนเช้ามันก็เฮ็ดให้เฮา เสียเวลานะครับ บางคนบางท่านบ่เข้าใจนะครับ สูบน้ำใส่นะครับ แล้วก็ซื้อปุ๋ยยูเรียยูเรียมาใส่ เพื่ออยากให้หญ้ามันเจริญเติบโตเร็ว แต่แน่นั่นครับผมก็ฝากไว้ว่าเป็นความคิดที่ผิดนะครับ ความคิด แบบนั้นอาจจะถูก แต่มันก็บ่เต็มร้อยนะครับเพราะมันเป็นช่วงฤดูหนาวมีน้ำหมอกน้ำนะครับ ฝากให้พี่น้องเฮาเด้อผู้สนใจ ศึกษา แปลงหญ้าก็พยายามให้ ศึกษาเบิ่งดีๆนะครับเด้อเพื่อว่า เฮาสิบ่ได้ลงทุนเสีย เงินนะครับสำหรับซื้อปุ๋ยสูบน้ำใส่จังซี่ครับ ถ้าผมก็สูบน้ำอยู่ตลอดครับทั้งน้ำสาน้ำโซลาร์เซลล์ซอยกันนะครับ เพื่อสิให้หญ้าได้ทันงัวนะครับ งัวก็บ่หลายครับก็เกือบยี่สิบตัวนะครับก็แบ่งไปนำย้ายบ้านไปนำ เกษตรกรมาขอแบ่งขอย้ายก็ แบ่งกันไปนะครับเพราะอะไรซอยกันไหนเขาก็ซอยกันนะครับ ก็ฝากทุกคนเด้อให้ชม อันใดก็ให้มีแต่ความสุข ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มีเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ช่องน้อยๆนำเด้อครับเด้อ ผมกล่าวคำว่าสวัสดีครับ